ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับก็มาอยู่กับช่อง Nano เอ็กซ์ ทู นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมีเซิร์ฟดีๆมาแนะนำกันนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟว่า Nipper City Roleplay นะครับทุกคนเดี๋ยวเราวันนี้นะครับจะมาแนะนำกันนะครับผมสำหรับใครยังไม่มีเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟลงนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปละกันนะครับทุกคนโอเคนะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเขาจะให้เรานะครับเลือกตัวละครได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็สามารถเลือกตัวละครได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เลือกไปนะครับกด go เข้าไปตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมระดับแรกนะครับเราจะ ต้องมารับของขวัญเด็กใหม่นะครับตรงนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับกด N รับของขวัญไปเลยนะครับของขวัญที่จะได้ก็จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นนะครับถือนะครับแล้วก็จะมีบอกเบอร์โทรด้วยนะครับแล้วก็ พิซซ่าห้าน้ำเปล่าห้ากระชาปองหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ได้รถหนึ่งคันแล้วก็ได้ coin นะครับคนละห้าร้อย coin นี่นะครับผมก็จะเป็นกาชาปองนะครับเราก็กดใช้ไปเลยนะครับทุกคนอ่า นี่นะครับกาชาปองรถนะครับผม ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะได้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ โอ้โหไม่ได้รถนะครับทุกคนได้เป็นเงินแทนนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเขาก็ให้รถมาคนละหนึ่งคันนะครับผมนี่ ครับสามารถนำไปทำงานได้เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับผมใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับให้ไปดาวน์โหลดใน Discord ได้เลยนะครับทุกคนนะครับมือถือนะครับสามารถเห็น mod หมดเลยนะครับทุกคน พี ซี ก็เห็น mod เช่นกันนะครับทุกคนนะโอเคนะครับแต่ว่าผมไม่ได้รีวิวในอ่า พี ซี mod นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมขุดเหมืองในถ้ำนะครับ
อาชีพผม
นี่แล้วก็ทุบแร่ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับนี่แล้วก็ทุบไปค่อนข้างฟาร์มง่ายนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ทุบแร่ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถ นำแร่ไป process ได้เลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเบลนะครับทุกคนก็นี่นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดสร้างอาวุธนะครับให้ทุกคนกด
ครับทุกคน
N เข้ามาดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับผมเขาจะมีบอกนะครับว่าให้เรา craft อะไรได้บ้างนะครับทุกคนนะครับอยู่จุดนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมครับผมสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับทุกคนให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับกด N นะครับ สามารถเลือก skin ได้เลยนะครับผมนี่ skin อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับทุกคนนี่นะครับสามารถใส่ skin ได้เลย skin สองก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเปลี่ยน skin นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดจกปูนนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับอยากจกปูนก็มาจกได้นะครับทุกคนนะครับสายจกปูนไม่ควรพลาดนะครับผมนี่เหมือน FiveM นะครับกดประมาณถึงสองครั้งนะครับถึงจะจกปูนได้นั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ทำการจกปูนแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นได้นะครับผมก็นะครับลิงก์อยู่ ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับเข้าไปที่ Discord นะครับผมมันจะมีบอกว่าให้เราโหลดตัวเกม พี ซี หรือมือถือนะครับผม launcher ของเซิร์ฟเวอร์เขานะครับก็ ดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับผมเล่นได้ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับ ทุกคนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ Discord นะครับผมนะครับมือถือจะเห็นเป็น mod หมดเลยนะครับ ทุกคนแต่ส่วน พี ซี ก็จะเห็นเป็นบางอย่างนะครับ บางส่วนเนาะนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นได้นะครับ ทุกคนนะสำหรับตอนนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับทำคลิปตัวต่อไปนะครับ ทุกคนนะก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับมาดูช่อง Nano กันเยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมไปดูช่อง bmk ทรงเฉพาะ bmk ด้วยนะครับผม bmkchannel ด้วยนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับผม